สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกับนานี่ค่ะ มีตำแตงค่ะอุ้ยตำเองค่ะตำแตงใส่น้ำปลา กินปลาร้าท่านใดค่ะ อดเอาสักก่อน มีน่องไก่ มีไส้กรอก มีผักสลัดมาค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ ชีวิตขาดปลาร้านี่ โอ้ย ใจสิขาด งดปลาร้ามาก ไปพาวันที่ยี่สิบเจ็ดจนมาเลยวันที่แปด สิบมื้อแล้วค่ะงดน้ำปลาร้าใจจะขาดแล้วตำเองใช้น้ำปลาแต่ว่าแอบใส่กะปิไปนิดหนึ่ง <laughs> ย้านมันบ่นัวแล้วก็แซ่บอยู่ค่ะใส่มะเขือเทศเยอะๆใส่น้ำมะขามเปียกมาไงอ่ะหืมอะไรคะ อะไรลูก ฮะ ไปไหนมาหืมหนูไปไหนมาคะ หนูไปเล่นไหนมาคะ ฮะ ไปเล่นไหนมาจะเอาอะไรหืม <laughs> อย่าไปมุดโคลนนะลูกนะขี้เกียจอาบน้ำให้ <laughs> อย่าไปมุดขี้ตมนะลูกเด้อจับอาบน้ำยากคือหยังสวบกัน ใจวะลูก ใจไหมคะ คุณถุงเงิน เข้าใจไหมคะ อืมอันนี้ good girl ไหม Are you good girl ฮะเก่งไหมคะอันนี้ทำหน้าเซ็งๆไปเลยวันนี้ไปสระผมมากค่ะ ซักคิ้วสระผมเองบ่ได้ย่านน้ำถึกคิ้วเลยไปให้คุณประนอมสระผมให้ <laughs> ปกติจะสระเองค่ะ ลมหนาวแล้วเด้อค่ะบ้านเฮาหนาวแล้วกิน อาทิตย์หน้าจะเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ ผู้ใดสิตากข้าวซอยกลับมาเด้อ <laughs> ผู้ซอยตากข้าวได้เด้อผู้ใดก็ได้มันใส่รถเกี่ยวค่ะ คนเกี่ยวอะไรเนี่ยพวก อาทิตย์หน้ารถเกี่ยวเพิ่นมาค่ะ พอดี ข้าวพอดีเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็บัดนี้ไม่ยากตากข้าวล่ะค่ะบัดนี้ <laughs> ตากบ่ยากปานใด คิดยากแต่ย้านฝนตกล่ะค่ะ ตากข้าวบ่ได้ยากหรอก เอาฝนตกนี่อยู่ผู้เดียวเอาบ่ทันค่ะ <laughs> มากินข้าวทักทายกันเนาะค่ะเนาะ มาคุยกันบ้าง คิดฮอด <laughs> แซ่บอยู่ค่ะ อยาก เฮ็ดกินตอนอยาก ตอนหิวเนี่ยแซ่บ <laughs> เอาละค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มณีนำด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ